มันไม่ค่อยมีคนมาตี เฮ้ยไอโอริเหรอนะเฮ้ยมีไอโอริด้วยเหรอ
Killing spree!
เดี๋ยวเดี๋ยวไอโอริเหรอนะตัวอะไรอ่ะ
Slain.
ตีป้อมก่อนเดี๋ยวเพื่อนเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย
You destroyed a turret.
เฮ้ยมันพลังพิเศษอะนะเอ้า
Launch attack!
เอ๊ะตัวเมื่อกี้เหมือนไอโอริเลยอะเราดูฝั่งตรงข้ามได้ป่ะมีตัวอะไรบ้าง
It would take an army to stop me.
กด skill หนึ่งก็ไม่ใช่เหมือนตานี้
Enemy has been
เพราะมันไม่ใช่ตานี้ไง <laughs> ปกติ skill หนึ่งตานี้มันจะวิ่งเร็วใช่ไหม
Double kill.
เฮ้ยพวกมึงฟาร์มกันบ้างเพื่อน หมาตัวเล็กหมาตัวเล็กหมาตัวเล็ก
กาโบ
ulti มันเหมือนเพิ่มพลังให้เลยแบบ
กาโบ
เวลาเรากด ulti มันจะเหมือนเพิ่ม buff ให้เราแบบตีเร็วขึ้น
An enemy has been slain.
ผมว่าชอบเขาดูชื่อมันเท่ดี
อะไร
ถ้ามันมีฮีโร่ให้เล่นหลายๆตัวในตอนแรกๆมันก็จะสนุกนะ เฮ้ยไปช่วยแล้วเพื่อน
An enemy has been slain.
อันนี้น่าจะเป็นคน ตัวนี้เหมือนอะไร
You have slain an enemy.
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยพอเรากด ulti อ่ะมันอันนี้นะเว้ย
Our turret has been destroyed.
ดีเกา
Back up.
ต้องฟาร์มหน่อยเพื่อนเรา
ดีเกา
ต้องฟาร์มไม่งั้นเราไม่เกิด
ดีเกา
มาต่อ
เกา
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
ได้ buff มานั่นแหละ buff เขียว
เกา
แล้วเข้าไปโอ้โหเข้าอย่างนี้เลยเหรอมันเข้าอย่างนี้เลยเหรอเข้าอย่างนี้เหรอฮะเข้าอย่างนี้เลยเหรอเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ
Kill.
เอาดิเอาเอาเอาเข้าอย่างนี้เลยเอาเอาแรงแล้วนะบาไปฟาร์มมาฟาร์มมาเออแรงแล้วเอาดิเอาดิไอ้นี่
Triple kill.
ฟาร์มมากูไปฟาร์มมาแล้วกูไปฟาร์มมาแล้ว เฮ้ยดูเล่นง่ายนะเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นแบบแรกๆใช่ไหม
Under attack.
เฮ้ยเกมนี้ใครมี
Arm yourself and stand by me.
เทคนิค อาร์ วี มาลองเล่นดูสนุกดี มีตัวเหมือนอลิสหรือเปล่าเมื่อกี้เหมือนมีตัวตัวอ้วนๆตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆเรียกเสียเลยตัวอ้วนๆเนี่ยตัวนี้คือเรากด
ตัว
ulti ปุ๊บเราฟาดเร็วเลย เข้าไปฟาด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 
Double kill.
อุ้ยอีเทลวะน่ะยิงอย่างไรอีเทลมึงอีเทลอีเทลนี่อุ้ยเราเกี่ยวมาให้เพื่อนได้เหรอตรงนี้ใช่ป่ะ กวาดเรียบอีกแล้วกู
Turret has been destroyed.
เอ้ยมัน feel มัน feel แรกที่เราเล่น อาร์ วี เราไม่เก่งขนาดนี้เพราะว่าเพราะว่า เกมนี้มันมีทักษะของ อาร์ วี ของเขาไงเราก็ทำให้แบบพอเรามีทักษะเราก็เลยเล่นง่ายขึ้น อุ้ยมันฟาดแบบฟาดแบบ